สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีชัยภูมินะครับเมื่อช่วงประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับได้เกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวนะครับ ใช้ค้อนเป็นอาวุธนะครับบุกเข้าไปชิงทอง อสอบถามไปทางพนักงานนะครับว่าสูญหายประมาณสิบบาทนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและก็เร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับเบื้องต้นเป็นชายนะครับสูงราวเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า สี แล้วก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเทานะครับแล้วก็ ขับรถจักรยานยนต์ Honda Wave นะครับสี เทาดำนะครับไม่ติดติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแต่ ผู้ประกอบเหตุนี้ หรือผู้ที่วิ่งไล่ตามออกมานั้นยังมองไม่ได้ไม่ได้ชัดนะครับว่า ป้ายทะเบียนอะไรนะครับ ยังจับไม่ได้นะครับ
บิ๊กซีให้บริการชำระเงินกองทุนประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ หรือสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้แล้วที่บิ๊กซีและมินิบิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ ฟรีค่าธรรมเนียม